เพื่อนๆคะทิวลิปไปเจอคลิปพนักงานออฟฟิศเขานั่งจะเรียกว่าเก้าอี้หรือว่าเปลกันแน่คะทุกคน
แม่
ปีใหม่มาก็มีอะไรใหม่ๆนะคะ ดูจากคลิปเนี่ยเข้าท่ามากๆเลยแต่ของจริงจะเป็นอย่างไรเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวทิวลิปจะสอยมารีวิวตายแล้วยับขนาดนี้เลยเหรอกล่องหนึ่งชิ้นเนี่ยค่าตัวแบงค์เทานิดๆก็แอบแรงอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วต้องมาดูคลิปทิวลิปก่อนสั่งซื้อทุกครั้งโครงเขาออกมาแบบนี้ไม่ต้องประกอบให้มันยุ่งยากค่ะนี่กางออกมาแบบนี้ได้เลย
เหมือน ดึง
ตัวเก้าอี้นี่เขาจะเป็นผ้าหนาอยู่นะคะ ทุกคนก็กางๆแล้วก็เสียบเสียบสุบๆเข้าไปเนื้อผ้าหนาไม่กองแกงอันนี้มีที่ใส่แก้วน้ำด้วยแต่อันนี้มันคืออะไรอะประกอบออกมาก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะคะ
เนื้อ ประ
ทุกคนพอทิวลิปไปนั่งลงเกือบขิดเลยค่ะแกเก้าอี้รับน้ำหนักทิวลิปไม่ได้หรอแกเอ้ยเกือบต้อนรับปีใหม่เลยอันนี้นึกออกแล้วไอ้ที่ถามว่ามันคืออะไรเนี่ยเป็นที่ล็อกไม่ให้เก้าอี้มันโยกเยกไม่ให้มันล้มไงก็คือล็อกขาเก้าอี้ไว้ค่ะจากนั้นก็นั่งได้อะไรได้นะคะเป็นเก้าอี้แบบโยกได้นั่งชิลๆเออสบายดีวางแก้วตรงนี้ได้ด้วยต้นคลิปบอกว่าทำงานในออฟฟิศแต่ทิวลิปมองว่าเหมาะกับการไป
พอ
camping มากกว่านะคะถ้าเกิดไปทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยคือโยกๆแบบเนี้ยก็คือแบบเวียนหัวใครสงสัยอะไรอยากให้ทิวลิปรีวิวสินค้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของทิวลิปได้เลยนะคะ